สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรแห่งที่ราบสูงนะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวศักดิ์ศรีสิมาเผยเคล็ดลับนะครับในการเปิดสร้างรายได้ ในทาง YouTube ว่าลงคลิปจั่งใดนะครับพี่น้องลงคลิปแบบใดนะครับจั่งสิเฮ็ดให้ช่องของเฮาปังนะครับแล้วก็มีผู้มาเบิ่งเฮาจนเกิดรายได้นะครับ การมาเบิ่งจนเกิดรายได้นะครับพี่น้องบ่แม่นว่าเขาเบิ่งเฮาแค่ หนึ่งถึงสอง นาทีหรือว่าครึ่งนาทีนะครับคนก็ต้องเบิ่งให้มันมีหลายขึ้น โฆษณาเพิ่นจั่งสิเข้านะครับโฆษณาจั่งสิเข้าหลายนะครับพี่น้องการที่โฆษณาเข้าหลายเฮาก็ได้เงินจากโฆษณานะครับพี่น้องการเฮ็ดคลิปของเฮาคือได้เงินจากโฆษณานะครับพี่น้องเนาะบ่แม่นว่าเฮาได้เงินจากคนเบิ่งนะครับคนเบิ่งนี่เป็นผู้สนับสนุนนะครับเป็น เอฟ ซี เป็นแฟนเพลงของเฮาเป็น ทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างของเฮานะเงินมันเกิดได้จากการมีคนเบิ่ง แต่ว่านะครับผู้จ่ายเงินก็คือผู้ที่ลงโฆษณากับเฮานะครับการเบิ่งในระยะเวลาสั้นๆแป๊บเดียวนะครับคลิปสามชั่วโมงแต่ว่าเบิ่งแค่ บ่ถึงหนึ่งนาทีนี่นะครับเพิ่นก็สิพิจารณาว่าคลิปของเฮามันบ่ได้ จั่งใดล่ะครับพี่น้องมัน บ่น่าสนใจเนาะครับพี่น้องเนาะโฆษณาเพิ่นอาจจะบ่ลงกับเฮานะครับพี่น้องเฮาอาจจะบ่ได้เงิน นะครับดังนั้นนะครับถ้าอยากให้เพิ่นลงโฆษณานะครับเฮาต้องเฮ็ดคลิปที่น่าสนใจบ่าวศักดิ์ศรีมีเคล็ดลับก็คือก่อนที่เฮ็ดคลิปทุกครั้งบ่าวศักดิ์ศรีสิถามซะก่อนครับถามเจ้าของว่า คนที่สิเบิ่งคลิปของเฮาสิได้อิหยังนะครับ ยูทูบเบอร์ทุกคนจะต้องถามตัวเองก่อนว่าเฮาเฮ็ดคลิปออกมาแล้วท่านผู้ชมของเฮาเนี่ยแฟนเพลงของเฮานี่หรือว่า เอฟ ซี ของเฮานี่สิได้อีหยังจากการที่เฮาเฮ็ดคลิปนะครับพี่น้องเนาะสำหรับยูทูบเบอร์รายใหม่เนาะครับเนาะ ก็ ประเด็นที่สองก็คือเนื้อหานะครับพี่น้องเนื้อหาต้องมีการเตรียมการนะครับพยายามเตรียมการเนื้อหาให้ดีๆอย่าให้มันวกวนนะครับพี่น้องเนาะวกวนซ้ำไปซ้ำมาอยู่นะครับมันก็สิเฮ็ดให้ เอฟ ซี ของเฮานะครับหรือว่าท่านผู้ชมนี่บ่บ่ชื่นชอบนะครับควรสิให้มันเป็นไปตามธรรมชาตินะครับหรือว่าผู้ใดที่มีงบมีเงินแน่ก็มีการตัดต่อมีการจ้าง จ้างไอ้มือกล้องนะครับมาถ่ายสำหรับบ่าวศักดิ์ศรีเองเป็นคนที่ถ่ายคนเดียวนะครับถ่ายคนเดียว แล้วก็บ่มีทีมงานเนาะครับพี่น้องเนาะแต่ต้องมีการเตรียมตัวซะก่อนก่อนที่เฮาสิไปถ่ายอิหยังเฮาก็ต้องเตรียมตัวหาข้อมูลไปนะครับการสอบถามจากของเฮาเวลาผมเฮ็ดอ่า YouTube เกี่ยวกับการเกษตร ผมอยากรู้อิหยังนะครับผมก็สิถาม นะครับ แต่ว่าการถามนั่นจะบ่เป็นภาพลบให้กับเจ้าของ ที่เจ้าของสวนที่เฮาไปนะครับพี่น้องก็พยายามให้มันเป็นอ่าภาพที่ดีแล้วก็ได้ทั้งสองฝ่ายแต่ว่าข้อมูลที่เฮาสิถามอาจสิว่า อ่าอย่างเช่นว่าเทคนิคในการปลูกป่าเฮ็ดจั่งใดมันคืองามแท้ต้นยางนาใส่ปุ๋ยอิหยังบ่ตัดแต่งจั่งใด คือ สิ่งที่เฮาเอามานำเสนอเนี่ยมันสิเป็นประโยชน์กับผู้ที่เบิ่งคนที่ต้องการเฮ็ดนะครับคือจั่งบ่าวศักดิ์ศรีรายงานราคาปุ๋ยราคาข้าวนะครับ ราคาปุ๋ยราคาข้าวถ้าสิหยิบยื่นจากอินเทอร์เน็ตมามันมีบักหลายครับพี่น้องมีบักหลายให้เลือกให้เอามาอ่านให้พี่น้องฟังแต่ว่ามันบ่เสมอเหมือนกับพี่น้อง ลางเทื่อมันก็เป็นของเก่าของอิหยังมาแต่ว่าบ่าวศักดิ์ศรีสิเน้นว่าไปนำฉางไปเลยจังซี่นะนี่เป็นไกด์ไลน์ให้พี่น้องฟังเลยบ่าวศักดิ์ศรีไปเอาราคาหน้าฉางมาเว้าให้พี่น้องฟังมื้อต่อมื้อชั่วโมงต่อชั่วโมง มันสิเป็นอีหยังที่เวลาคนมาเบิ่งตัดสินใจได้ว่าโอ้ตัวนี้มื้อนี้ราคาส่ำนี้ส่ำนี้นะครับนอกจากที่เขามาเบิ่งเฮาแล้วเขายังสิสามารถเอาข้อมูลจากช่องของเฮานี่นะครับไปใช้ในการวิเคราะห์นะครับวิเคราะห์เรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันวิเคราะห์ในเรื่องของการซื้อสินค้าประจำวันนะครับหรือแม้กระทั่งการลงฮั้วลงสวนต่างๆนี่นะครับวิธีการในการปลูก ส่วนมากคนเฮาเนี่ยอยากรู้ว่าปลูกจั่งใดใส่ปุ๋ยจั่งใดสำหรับเรื่องของการเกษตรเนาะครับปลูกจั่งใดใส่ปุ๋ยจั่งใดซื้อพันธุ์มาแต่ไสการสังเกตสายพันธุ์จั่งใดอันนี้นะครับเวลาเฮาไปสัมภาษณ์นะครับเฮาจะต้องเอามาให้มันครบครันเพื่อให้พี่น้องนะครับได้รับข้อมูลนะครับ เวลาสัมภาษณ์นะครับเฮาก็ต้องคุยกันกับ เจ้าของที่เฮาไปสัมภาษณ์ก่อนว่าเฮาขอข้อมูลเชิงลึกในเด้อเพื่อสิให้พี่น้องเกษตรกรเพิ่นได้รับความรู้นะครับคุยกับเพิ่นก่อนครับคุยกับเพิ่นก่อนแล้วก็อ่าเวลาถ่าย YouTube ถ้าอยากให้มันเป็น อยากให้ผู้ที่เฮาสัมภาษณ์น่ะนะครับได้ออกมาเป็นภาพที่เป็นธรรมชาติที่สุดนะครับเวลาถ่าย YouTube นะครับพี่น้องอย่าสิแพลนกล้องไปทาง แพลนกล้องไปหาผู้ที่เฮาสนใจสิถ่ายแล้วก็ตาเฮาแนมไปทางอื่น บ่ได้เด้ครับพี่น้องเฮาต้องแนม ไปสนใจผู้ที่เฮามาถ่าย YouTube นะครับสนใจในเพิ่นบ่ต้องแนมวอกแวกไปทางใดครับเพิ่นสิพาเฮาไปเบิ่งหม้องมันงาม หม้องมันเป็นประโยชน์เองนะครับผู้ลางคนผมเห็นถ่าย YouTube แล้วก็เอากล้องนะครับแพนไปที่อ่าแขกรับเชิญของเฮาแต่ว่าตาบ่ได้แนมนะครับมันก็สิได้เฮ็ดให้อ่าการตอบคำถามหรือว่าการที่เพิ่นสิให้ข้อมูลของเฮาขาดหายไปเนาะครับเพราะว่ามันเป็น มันเป็นอีหยังเป็นจิตวิทยาได้ครับพี่น้องเวลาที่เฮาไปถ่ายเพิ่นเฮาต้องให้ความสนใจให้ความสำคัญกับเพิ่น ปัตตานีพอให้ความสำคัญกับเพิ่นบางข้อมูลที่มันเป็นข้อมูลที่มันเป็นเชิงลึกนะครับเพิ่นก็สิถ่ายทอดออกมาถ่ายทอดออกมานะครับเป็นการแบ่งปันเพื่อให้คนที่เบิ่ง YouTube ของเฮาได้รับประโยชน์ สูงสุดนะครับพี่น้องเป็นการแบ่งปันเป็นการแชร์ประสบการณ์กันนะครับ คือถ้าเฮาอยากให้เพิ่นเพิ่นถ่ายทอดออกมาให้เฮา ได้ดีที่สุดเฮาก็ต้องวางตัวในการถ่ายดีที่สุดคือกันครับคอนเทนต์ในการเฮ็ดแต่ละครั้งนะครับพี่น้องคอนเทนต์ในการเฮ็ดแต่ละครั้งจะต้องมีการวางแผน ต้องมีการวางแผนก่อนเฮาต้องศึกษา แม่นมื้อนี้เฮาบ่ได้ไปถ่ายสวนชนิดนี้แต่ว่าเฮาผ่านหูผ่านตาเฮาก็ศึกษาข้อมูลไปเรื่อยๆครับต้องเป็นคน มักอ่านมักเบิ่งคือกันครับพี่น้องเพื่อให้ความรู้มันถูกเก็บอยู่ในสมองของเจ้าของนี่ให้หลายที่สุด พอเพิ่นเว้าอีหยังเฮาก็สิสามารถตอบโต้ตอบสนองกับเพิ่นได้มันสิเป็น อ่าคลิปมันสิสนุกนะครับพี่น้องคลิปมันสิบ่น่าเบื่อมันสิบ่ขาดหายไป ลางเทื่อเว้าไปคราวหนึ่งก็ขาดหายนะครับมันเป็นคลิปที่มันบ่สนุกนะครับพี่น้องพี่น้องให้เว้าแบบ สำหรับเทคนิคของบ่าวศักดิ์ศรีเนาะครับผู้อื่นบ่าวศักดิ์ศรีก็บ่จักเพราะว่าถ้าเป็นสาย entertain สายอื่นก็สิบ่แม่นแนวของบ่าวศักดิ์ศรีบ่าวศักดิ์ศรีเป็นแนวเกษตรแนวให้ความรู้เนาะครับก็เลย อ่าการเว้าแบบเสมอเหมือน การถามแบบเสมอเหมือน ให้เฮาคือจั่งเฮา เฮาคุยกันเฮาคุยกันสองคน แต่ว่าการที่เฮาคุยกันสองคนหรือว่าสามคนน่ะ สิ่งที่เฮาคุยกันนั่น คือสิ่งที่เฮาอยากรู้สิ่งที่เฮาอยากถามในฐานะที่เฮาเป็นท่านผู้ชม ผู้หนึ่งผู้สัมภาษณ์นี่คือท่านผู้ชมคือทางผมนี่คือท่านผู้ชมคือกัน นะครับเพราะว่าผมแนมแนมอ่ารูปภาพผ่านกล่องของผม ผ่านกล่องของผมผมก็เสมอเหมือนว่าผมผู้ชมกำลังไปชมสวนเพิ่นอยู่เอออยากรู้อันนี้เออบักกล้วยปลูกจั่งใดจังซี่นะครับพี่น้องนี่คือเทคนิคนะครับ แล้วก็บ่ให้มันยาวแรงคุมื้อนี้คนบ่มักเบิ่งคลิปยาวนะครับพี่น้องคลิปยาวอาจสิต้องเป็นหลาย อี พี นะครับ แต่ว่าถ้าหลาย อี พี หลายมันก็เซ็งคือกันนะครับพี่น้องก็มีวิธีการตัดต่อนะครับพี่น้อง มีวิธีการตัดต่อแล้วก็ไปศึกษาวิธีการตัดต่อมาเพิ่มนะครับพี่น้องเนาะอันใดที่มันแนมเบิ่งแล้วในคลิปบ่เหมาะสมเราก็บ่ปล่อยออกไปเพราะว่ามันสิผิดหลักชุมชนเนาะครับพี่น้องเนาะแล้วก็คำบ่สุภาพเดี๋ยวนี้เพิ่นก็สิมีคำบ่สุภาพนำเนาะครับเนาะ บางสีก็สิบ่เอ่ยในนี้หรอกคำบ่สุภาพเดี๋ยวมันสิเฮ็ดให้ อ่า อัลกอริทึมเนาะครับ เพราะว่าสักบ่าวสีนี่เฮ็ดแต่พอคลิปที่มันมันบ่มีคำที่มัน คำที่บ่สุภาพบ่าวศักดิ์ศรีสิบ่เอาลงนะครับอยู่ในคลิปนะครับมันก็เลยเฮ็ดให้การโปรโมตการหยังนี่ค่อนข้างจะดีนะครับการสบถคำหยาบการอิหยังนี่สิบ่มีอยู่ในคลิปของบ่าวศักดิ์ศรีเนาะครับเนาะมันก็เลยเฮ็ดให้การโปรโมตนะครับบ่ผิดหลักชุมชนแล้วก็การโปรโมตออกค่อนข้างจะดีนะครับ แล้วมีอีหยังที่เฮาสนใจเฮาอยากรู้นะครับเฮาอยากรู้ ก็คือเฮานี่เป็นผู้ชมนี่เฮาอยากรู้แต่เรื่องมันเป็นความจริงนะครับเรื่องมันเป็นความจริงพี่น้องพยายามเอาเรื่องที่มันเป็นความจริงแล้วก็ใกล้โต แต่ละหม่องมันมีสิ่งที่มันดีแตกต่างกันนะครับพี่น้อง คือจั่งบ้านบ่าวศักดิ์ศรีมันมีโรงรับซื้อข้าวโรงรับซื้อปาล์มโรงรับซื้อปุ๋ยเกษตรผสมผสานบ่าวศักดิ์ศรีก็พยายามเน้นเรื่องนี้เพราะว่าการที่เฮ็ด YouTube ใหม่ๆมันบ่แม่นว่ามันสิปังขึ้นทันที มันต้องใช้เวลา พ่อแม่พี่น้องที่เฮ็ด YouTube นะครับจะต้องออกไปหาประสบการณ์แหน่บ่แม่นอยู่แต่ในพื้นที่ เฮาบ่แม่นคนดังสิได้ถ่ายชีวิตของเฮาลงโอ้ไปกินข้าวเด้มื้อนี้โอ้มื้อนี้ไปใส่เบ็ด โอ้มื้อนี้ไปมีแต่ชีวิตของเจ้าของมันก็ถืออ่าคนเบิ่งเขาก็เซ็งนะครับพี่น้องแต่ว่าถ้ามีชีวิตของท่านผู้นี้โอ้เพิ่นเฮ็ดแนวนี้สำเร็จอ่าท่านผู้นี้เฮ็ดแนวนี้สำเร็จโอ้เขาดีดเขาเด้งต้นปาล์มเป็นจั่งใด ร่วมกันนะครับมีชีวิตของเจ้าของนำมีการเฮ็ดสวนของเจ้าของนำเพื่อสิ โปรโมทขายสินค้าในสวนแล้วก็แบ่งปันภูมิปัญญาให้กับอ้ายกับน้องนะครับเนาะ การออกทางนอกสิเฮ็ดให้เฮาได้ เอฟ ซี ใหม่ๆเข้ามานะครับการออกถ่ายทางนอกนะครับพี่น้อง แต่ว่าการถ่ายทางนอกที่ดีที่สุดก็ควรสิให้เจ้าของสวนได้รับประโยชน์นำคือจั่งเพิ่นมีเพิ่นขายสินค้าเพิ่นได้บ่เฮาต้องคำนึงถึงถึงคนที่เฮาไปถ่ายนำเนาะครับเนาะลางเทื่อก็ซอยเพิ่นขายสินค้าไปนำเนาะครับเป็นเป็นการโปรโมทสินค้าซอยกันนะครับ สังคมคุมื้อมันเป็นสังคมแบบวินวินครับพี่น้องเป็นสังคมที่ เฮาเฮาได้เพิ่นได้บ่แม่นเฮาได้แต่ฝ่ายเดียวบ่แม่นยูทูบเบอร์ได้แต่ยอดวิวอย่างเดียวเจ้าของสวนได้อิหยังคนเบิ่งได้อิหยัง นี่นี่คือสิ่งที่บ่าวศักดิ์ศรีอยากเอามาฝากพ่อแม่พี่น้องบ่แม่นว่าเฮาอยากได้เงินจาก YouTube แต่ว่านะครับเฮาขาดความสม่ำเสมอเฮาบ่เคยเข้าใจท่านผู้ชมเลยจังซี่นะครับ เฮาบ่เคยเข้าใจเจ้าของสวนว่าเขาอยากได้อิหยังลองเป็นเขาเบิ่ง ลองเป็นท่านผู้ชมเบิ่งลองเป็นเจ้าของสวนเบิ่งลองเป็น YouTube เบิ่งนะครับ ลองเป็น ผู้ผลิตรายการที่เป็นที่เป็นผู้ตั้งแอปพลิเคชัน YouTube นี่เบิ่งว่า จริง ๆ แล้ว เฮาในฐานะครีเอเตอร์ที่เพิ่นต้องการอิหยังจากเฮานะครับ แล้วเฮาก็ ค่อยๆใส่สิ่งที่เพิ่นต้องการไป ก็คือจั่งพนักงานผู้หนึ่งนั่นล่ะครับเดี๋ยวนี้ ก็คือต้องเฮ็ดคลิปลงเป็นประจำเนาะครับเนาะมื้อนี้บ่าวศักดิ์ศรีมาอบรม Young Smart นะครับ Farmer เป็นพี่เลี้ยงอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็เลยอยาก อยาก อยากแบ่งปันมื้อนี้บ่ได้ลงสวนก็มีโอกาสน้อยแรงที่สิได้แบ่งปันนะครับ ก็ จั่งใดก็ฝากฝากอ้ายฝากน้องไว้แหน่เด้อครับ ผู้ใดเป็นอยากเป็นยูทูบเบอร์ก็ ถ้ามักในสไตล์ของบ่าวศักดิ์ศรีถ้ามักในสไตล์ของ ของการเกษตรและอยากเป็นยูทูบเบอร์สายเกษตรบ่าวศักดิ์ศรีพร้อมนะครับ พร้อมที่ให้คำแนะนำทุกๆท่านนะครับคอมเมนต์เข้ามาโทรเข้ามา คอมเมนต์เข้ามาใต้ใต้คลิปนี้หรือว่านะครับโทรเข้ามาก็ได้ครับโทรโทรมันสิยากแน่บ่าวศักดิ์ศรีบ่ค่อยมีสัญญาณเป็น Facebook นะครับศักดิ์ศรีพระจันทร์นะครับ Facebook ศักดิ์ศรีพระจันทร์นะครับพี่น้องเนาะสามารถ เอามาได้เดี๋ยวบ่าวศักดิ์ศรีสิตอบทุกคอมเมนต์นะครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ก็สมมาพระควรนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าพ้อกันใหม่นะครับครับสวัสดีครับ